สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ พรรณภาอยู่ที่งานประกวดบอนสีนะคะ อยู่ที่ วัดหนองพงนกนะคะ จังหวัดนครปฐมวันนี้นะคะ เรามาชมบรรยากาศในงานนะคะ บรรยากาศในงานในการส่งไม้เนี่ย อันนี้ก็คือยังอยู่บริเวณบูธที่ขายต้นไม้อยู่นะคะ บูธที่ขายต้นไม้อยู่เนาะ เดี๋ยวเรามาดูร้านนี้นะคะคนมุงอะไรกันนะคะ คนมุงอะไรกัน เรามาชม อ๋อ ไม้สวยนะคะ ท่านผู้ชม เขามุงไม้สวยค่ะ อืม เป็นไม้เทพนะคะ ไม้เทพ แสงจันทร์ค่ะ แสงจันทร์ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมรัศมีจันทร์ที่สวยๆในงานวันนี้นะ พรรณภาจะอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าไม้สวยขนาดไหนสวัสดีนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ทักทายได้นะคะ ทักทายได้เนาะ เป็นไม้ใหม่นะคะ ไม้ใหม่ เรามาชมไม้ใหม่ๆกันบ้างนะคะ ในปี ในปีหกหกนะคะ เป็นไม้ปีหกหกแล้วก็ไม้ปี เดี๋ยวน่าจะเป็นอนาคตของไม้ปีหกเจ็ดนะคะ สวัสดีนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วเนาะ อุตสามณีค่ะ อุตสามณีร้านนี้เขาจะมีป้ายบอกราคาเรียบร้อยนะคะ พรรณภาก็จะอัปเดตราคาให้พร้อมๆด้วย แล้วเดี๋ยวเราไปดู เอ่อผู้ผู้ที่ส่งไม้เข้าประกวดไปพร้อมๆกัน ฟอร์มกระถางอย่างนี้นะคะแปดนิ้วเนาะนี่สองร้อยบาทนะคะสองร้อยบาท นายนายทองแสงใหญ่นะคะสองร้อยบาทนะคะ ปีกกินรีสองร้อย สุนทรภู่นะคะ สุนทรภู่นี่สองร้อย สีบุรีรัมย์ค่ะสองร้อย เป็นไม้ที่ไม้ไม้ที่สวยมากๆนะคะ เจ้าของไม้สวนอยู่ที่ไหนคะ
เอ่อบางเลนครับสวนซาบูก้าบอนสี
สวนอยู่ที่บางเลนชื่อสวนอะไรนะคะ
บางเลน ซาบูก้าบอนสี
เอ่อมีเพจมีอะไรให้ให้เอฟ
อ่ามีมีเพจซาบูก้าบอนสีครับ
ค่ะ อือเป็นไม้ที่แบบเลี้ยงไม้ได้สวยมากๆเลยนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ
ขอเจริญพร
ก็ เดี๋ยวเข้าไปติดตามได้นะคะเข้าไปติดตามได้มีเพจนะคะอืม
ยินดีต้อนรับสาธุชนคนใจบุญทุกท่าน ได้เดินทางถึงวัดหนองพงนกแห่งนี้
คือ เป็นไม้ที่แบบน่าเอฟมากๆนะคะนี่
สำหรับท่านใด ที่ขึ้นมาถึงแล้วยังไม่ได้ไหว้พระขอพร
กริด เอ่อกริดลา
ขอเชิญชวนสาธุชนทุกคนทุกท่าน
ลาชันใช่ไหมคะ
มาไหว้พระกราบสักการะขอพรกันด้านบนกันก่อนนะคุณโยม
ลามันนะคะกริดลามัน
มารับดอกไม้ทางด้านบนได้เลย
โอ้ไม้สวยมากนะคะ สีแบบโอ้โห
มาปัจจัยตามกำลังศรัทธาหยิบดอกไม้ธูปเทียนทองนะด้านหน้า
ให้ชมนะคะ อืม
นำขึ้นไปจุดธูปนะคะรอบๆหลวงพ่อหลวงพ่อตรงนี้ด้านบนอุโบสถได้เลย
เจ้าสาวนะคะ ซื้อฟอร์มนี้นะคะสองร้อยแปดสิบบาทเนาะฟอร์มนี้สองร้อยแปดสิบบาท
นะครับท่านใด ที่ได้เดินทางมาถึงนะเชิญชวนญาติโยมสาธุชนทุกคนทุก
มีส่งออนไลน์ไหมคะ
มีครับ
ท่าน
มีส่งออนไลน์อ๋อมีส่งออนไลน์ด้วยนะคะ
ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกันก่อน
อันเนี้ย
สำหรับญาติโยมท่าน
ถ้าใครทักเข้าไปในเพจนะคะก็สามารถเนาะ
ร่วมบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองทางด้านบนตรงนี้
สามารถไปไปสอบถามได้นะคะแต่ว่าราคานี้ยังไม่รวมส่งนะคะเป็นราคาที่
กลับไปไหว้พระทำสการะขอพรด้านบนอุโบสถกันก่อนได้เลยนะคุณโยม
หิ้วหน้าร้านนะคะ
เชิญชวนนะโยมนะสาธุชนทุกคนทุกท่าน
เป็นราคาที่หิ้วหน้าร้านค่ะ บัวสวรรค์นะคะแบ่งอยู่ที่สองร้อยนะคะ แล้วก็ซับเจริญหนึ่งร้อยเป็นเป็นไซส์ที่ up แล้วนะคะนี่เลี้ยงน้องมีเล็บมังกรสองร้อยบาทนะคะนารานาราทัศน์สองร้อยนะคะ เป็นราคาที่แบบดีมากมากเลย มณีมันตรานะคะนี่ร้อยห้าสิบบาท เดทินี่ร้อยห้าสิบนะคะมณีนพรัตน์นี่ ดูราคาไม้นะคะนี่ แต่ว่าเราต้องมา เอฟ เอานะคะ ต้องมา เอฟ เอาที่นี่ เพราะว่าราคาราคาเท่านี้เป็นเป็นเป็นราคาที่หิ้วนะคะ ไม่ใช่เป็นราคาที่แบบ เอ่อส่งออนไลน์ค่ะ หัวใจมังกรท่านผู้ชมคะหัวใจมังกร หัวใจมังกร นางพริ้วนะคะ อันนี้จะเป็นสายไม้โบราณนะคะ สายไม้โบราณ สายไม้โบราณ โอ้ สวนนี้อลังการมากนะคะ เราเห็นไม้ที่อยู่ในตู้นะคะ อันนี้เป็นไม้ใหม่ใช่ไหมคะ
ไม้มณีล้อมเพชรแผง
ตัวนี้เป็นมณีล้อมเพชรแผงนะคะ จากจากสวนเป่งเปาฟาร์มบอนสีนะคะ อันนี้เปิดมีดแรกไปหรือยังคะ
ยังครับยัง
ยังวันนี้เอามาเปิดราคาหรือเอามาโชว์คะ
อ่าเปิดด้วยครับตอนนี้เปิดไว้ที่แสนห้ายกสิบ
ยกสิบหนึ่งหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะคะ ท่านผู้ชมอนาคตไม้นะคะ ก็ก็ดูได้นะคะ นี่ไม้สวย เราเราเห็นไม้แล้วนะคะ ก็จะ ไม้ก็จะอัปเดตเอ่อราคาเดิมๆนะคะ ที่แบบว่าเมื่อวานพรรณภาก็จะอัพไปแล้ว แต่บางต้นก็อาจจะไม่ได้อัพไป ก็วันนี้มาอีกก็จะมาอัพให้ชมนะคะ เทพสิงหอนนะคะ ใช่ไหมคะ อ่านถูกไหม
เทพสิงหน
สิงหนนะคะ เอ่อเทพสิงหน นี่นะคะ
ป้าย
เป็นบอนกาบแล้วป้ายด้วยนะคะ เป็นไม้ปีนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋ เป็นไม้ใหม่นะคะ ปีนี้เองนะคะ อันนี้เป็นไม้ใหม่ๆนะคะ เรามาดูไม้ใหม่ๆกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบังเกิดเกล้าเนาะบังเกิดเกล้าอ๋อดูอีกดูแวบๆนึกว่าสยามนฤมิตไม่ใช่นะคะท่านผู้ชมไม่ใช่เนาะเป็นบังเกิดเกล้า มีเสือดำเราอัปเดตไปแล้วเมื่อวานนี้นะคะอืมของขวัญค่ะ ดารานะคะ ก็นอกจากบอนสีก็จะมีโชคเก้าชั้นด้วยนะคะโชคเก้าชั้นด้วย วันนี้นะคะร้านก็จะเพิ่มเติมนะคะร้านก็จะเพิ่มเติมก็หมายถึงว่าเอ่อคนก็จะแม่ค้าก็จะเยอะขึ้นนะคะ
ไม้เตรียมประกวดสวยมาก
ไม้ใครคะ
ไม้มาจากปัตตานี
ไม้มาจากปัตตานีไหนคะ
นู่นข้างหลังนู้น
อยู่ข้างหลังนะคะเดี๋ยวเราจะไปชมเขาบอกว่าไม้สวยมากอ่าเฮียมาสกิดบอกนะคะว่ามาจากปัตตานีแล้วสวยนะคะ
ไปหาเลยครับพี่น่าจะได้รางวัลนะ
เอ่อขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะไม้มาจากที่ไหนนะคะ ปัตตานีมาไกลนะคะเอ่อปัตตานีนครปฐมนะคะ อ่าจะใกล้ไกลนะคะก็แค่ปากซอยนะคะเดี๋ยวเรามาชมเนาะเลกาซี่ต้นนี้ อุ้ยน้องฟอร์มดีมาก อันนี้ก็ต้องส่งประเภทดารานพรัตน์ถูกไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเชียร์กันนะคะท่านผู้ชมคะดูไม้ต้นนี้ไว้เนาะดูไม้ต้นนี้ไว้นะคะฟอร์มเขาได้ระดับมากแล้วก็มีมีปีด้วยนะคะ นี่ไม้มาสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะสวยๆทั้งนั้นเลย เอ่อเป็นกำลังใจนะคะเป็นกำลังใจให้สวนเจ้าของไม้ใช่ไหมคะเจ้าของไม้นะคะ บอกชื่อสวนได้ค่ะชื่อสวนอะไรนะคะ
อานิซ่าครับอานิซ่าบอนสี
อนิสาบอนสีเอ๊ะคุ้นๆอยู่นะคุ้นๆคุ้นๆอยู่ค่ะ เออเนี่ยค่ะต้นนี้ ต้นนี้สวยมากๆเลยคือสะดุดสะดุดตาเฮียมากเลยสวยไหมคะน้องนิ้ง <laughs> วันนี้น้องนิ้งส่งประกวดไหมคะ
ใช่มีของหนูด้วยค่ะ
อ๋อ ด้วยกันอ๋อมีของน้องนิ้งด้วยนะคะก็ฝากติดตามสวนน้องนิ้งด้วยเนาะเอ่อชื่อสวนอะไรนะคะน้องนิ้ง
พาราเดียมคัลเลอร์
พาราเดียมคัลเลอร์นะคะเอ่อสาวสวยนะคะเป็นเป็นเจ้าของสิทธิ์มณีล้อมเพชรค่ะเป็นเจ้าของสิทธิ์มณีล้อมเพชรนะคะเอ่อเขาถึงอยู่อมตะเพราะว่าเจ้าของไม้สวยแบบนี้นี่เองนะคะ ขออนุญาตนะคะเดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะเดี๋ยวเราไปดู เอ่อ ไปดูเอ่อไม้อีกนะคะ สวัสดีนะคะใครเข้ามาแล้วทักทาย ทักทายให้หน่อยนะคะ ไม่รู้ว่าภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่านะคะภาพชัดเสียงชัดไหม สวัสดีค่ะคุณปัญญานะคะสวัสดีนะคะ สวยมากครับอ๋อขอบคุณนะคะขอบคุณนะเอ่อทักทายมาได้นะคะเพราะว่าพรรณภายังไม่เห็นคอมเมนต์นะคะก็ไม่แน่ใจว่าภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่านะคะ ลูกไม้นะคะลูกไม้ต้นนี้เนาะที่งานนะคะเขาขายอยู่ที่เอ่อหกร้อยห้าสิบบาทนะคะสวยไหมคะท่านผู้ชมเป็นสาย dark ที่แบบสีน้ำตาลเข้มนะคะนี่ เอ่อพรรณภาต้องบอกก่อนนะคะไม้เนี่ยราคาเบาเบามากๆแต่มันเป็นไม้ที่ในราคาที่แบบว่า เราต้องหิ้วกลับไม่ใช่เป็นไม้ราคาที่แบบส่งออนไลน์นะคะ โอ้สวยมากๆ สวัสดีค่ะคุณจารุวรรณสวัสดีนะคะภาพชัดเสียงชัดไหมคะเราอยู่กับบรรยากาศงานประกวดบอนสีนะคะ วัดที่นี่ก็สวยมากนะคะวัดที่นี่สวยมากเลยค่ะ ถ้าเราเข้าไปข้างในแล้วอาจจะมีเสียงดังนิดนึงนะคะเสียงอาจจะดังแล้วก็รบกวนเนาะ